คลิปนี้เรามาดูรีวิวแกะกล่องกล้องส่องสำหรับซ่อมมือถือกันนะครับ เป็นกล้องจุลทรรศน์นะ แต่ว่าเป็นกล้องที่ต่อกับคอมนะครับ หรือต่อกับมือถือก็ได้ ตัวนี้ได้มาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ รวมส่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไง โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศนะครับ ที่ผมดูมาจากจีนนะนะครับ ราคา สามร้อย กว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ได้มาใช่ไหมรวมส่งนะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่าโอเค ทีนี้เรามาดูแกะกล่องครับ ข้างในมีอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไง ตัวกล่องก็ถือว่าทำดีนะ โอเค รายละเอียดแจ้งมาชัดเจนนะครับ ก็จะมีรายละเอียดการทำงานของตัวกล้องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือนะครับ ถ้าเชื่อมต่อกับคอมเราก็ทำการโหลดโปรแกรมมาติดตั้งนะครับ แล้วก็ทำการเลือกกล้องตัวนี้ได้เลย ส่วนมือถือก็เอาเสียบใส่กับมือถือนะครับ เป็น Type C นะ ถ้ามือถือต้องเป็น Type C นะครับ มือถือรุ่นใหม่ อ่า แล้วก็ทำการโหลดแอป เพราะว่าอยู่ในคู่มือมันจะมีตัวให้เราสแกนเพื่อโหลดแอปอยู่ แล้วก็ทำการโหลดหรือติดตั้ง อ่า โปรแกรมผ่าน ซี ดี ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่อง notebook ใครไม่มี ซี ดี ก็โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคู่มือให้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ พอดีสั่งมาใช้ก็เลยรีวิวให้ดู เผื่อท่านไหน กำลังสนใจที่เห็นเขาโฆษณาเนาะนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะ ตัวนี้ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ นะตัวนี้ได้มาสายก็จะเป็น มีสายที่ปลายสายเนี่ยมันจะเป็น ยู เอส บี กับ Type C นะครับ เป็นคู่กัน ยาวน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะ หรืออาจจะเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ ส่วนตัวที่กลัวตัวกล้องนะครับ มันก็จะมีตัวไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านบนนะ ที่ที่ส่องอะนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับโฟกัสได้นะครับ มีปุ่มปรับแสงนะ ให้เรากดปุ่มเพิ่มแสงได้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวตัวเลนนะครับ เนี่ยจะมีตัวปิดอยู่ เห็นไหมมันจะมีปุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เป็นอ่า สีเงินเงินทองทองไอ้ด้านบนนะครับ ที่เป็นลูกกลิ้งอ่ะ เราสามารถหมุนปรับโฟกัสได้ ตัวนี้ผมทำการทดสอบส่องแผงวงจรให้ดูนะ จะเห็นว่าส่องออกมาละเอียดยิบเลยนะครับ เนี่ยครับ ได้แบบชัดสุดๆเลยนะครับ ยิ่งกว่ากล้องไม้กล้องมาโครของมือถือซะอีกนะตัวนี้ อ่ะ ถ้าในสนใจก็ไปหาเลือกซื้อเอานะครับ ใน Shopee Lazada มีขายนะ ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับช่างซ่อมมือถือนะครับ ควรที่จะมีตัวนี้ เพราะว่าถ้าจะซื้อกล้องส่องจุลทรรศน์เนี่ยก็อาจจะราคา สองสามพัน เนาะนะครับ แต่ถ้าเรามี notebook หรือมีมือถืออยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยได้ โอเค ก็ลองไปทดสอบดูกันแล้วกันนะครับ เอามารีวิวให้ดู นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ ลองไปดูใน Shopee Lazada มีขายอยู่ พยายามเลือกที่เป็น LazMall นะครับ จะได้เป็นของแท้ โอเคครับ ขอบคุณครับ